ครับผมมาพบกับเฮียตี๋อีกคลิปหนึ่งครับ มาวันนี้มาสายรอบเมืองกันบ้างนะครับ วันนี้มาพาพี่น้องทุกคนมาชมความงามของเมืองอุบล ยามอาทิตย์อัสดงกันเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ตรงกับน่าจะวันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิด แล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ก็ในปีก่อนๆหน้านี้ปี หกห้า นี่หนักมากเลยนะครับ ก็คลี่คลายไปแล้วนะครับ เราก็มาพบกับเมืองอุบลของเรานะครับ ผ่านเส้นทางสายเลี่ยงเมืองนะครับ ตัวนี้คือที่พี่น้องทุกคนเห็นนี่คือทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง นะ เป็นทางเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีนะครับ มาจากสะพานข้ามแม่น้ำมูลบริเวณหาดคูเดือนะ เขาจะเรียกติดปากว่าหาดคูเดือ แล้วก็มาผ่านตรงบริเวณเซ็นทรัลนะ เซ็นทรัลนี่ก็โอ้รถติดกันจะเข้าห้างนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับเซ็นทรัลก็จะมีโฮมโปรนะ แล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำมูลน้อยนะครับ สำหรับวันนี้ไฮไลท์ของเราจะพาไปชมอุโมงค์ทางลอดทั้งสองแห่งของอุบลนะครับ ก็คืออ่าในส่วนของตัวอุโมงค์ดงอูพึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละอีกประมาณสักสองกิโลนะครับ โอ้ยขับรถจะเป็นอันตรายนะอีนางเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเชฟโรเลตซาฟิล่าของเรานะครับ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ ไกเซอร์สลาเทนจากเยอรมนีนะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ ที่เป็นหมู่บ้านริเวอร์นะครับ ที่ออกข่าวนะครับ ที่ว่าไม่มีปัญหาน้ำท่วมนะครับ คือเหลือเป็นเกาะอยู่หย่อมเดียวนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็สะพานแม่น้ำมูลน้อยนะครับ อาจจะขับไวนิดหนึ่งช่วงนี้ เพราะว่าการจราจรกำลังคล่องตัวนะครับ ถือโอกาสมาถ่ายเอาก่อนก่อนที่จะมีการรู้สึกว่าจะปิดทางกลับรถบริเวณเซ็นทรัลนะครับ ให้ให้ใช้ทางลอดใต้สะพานเมื่อสักครู่นี้แทนนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ดำเนินการก็จะมีปัญหารถติดอยู่ตรงเซ็นทรัลประจำแหละครับ ที่เราเคยมาถ่ายทำกันเนาะ อันนี้คือทางลงนะครับ วงวงเวียนเนี่ยข้างหน้ามันจะเป็นวงเวียนนะ วงเวียนถ้าถ้าเลี้ยวซ้ายไปยโสธร ตรงไปก็ไปบขสนะครับ ไปสถานีขนส่งอุบล แล้วก็ไปลอดวงเวียนวนารมณ์ อันนี้คือวงเวียนแรกคือดงอู่พึ่งนะครับ อ่าถ้าเกิดเราอ้อมวงเวียนไปทางด้านขวาก็จะเข้าเมืองอุบลนะ แล้วก็พออ่าเราลอดอุโมงค์นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะลอดอุโมงค์ตรงไปนะครับ ถ้าเกิดใครจะไม่ลอดก็ต้องออกตั้งแต่ตรงนี้นะ ไม่งั้นไม่มีทางกลับรถแล้วนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองดูบริเวณข้างล่างทางลอดวันอันนี้ก็เรียกทางลอดดงอู่พึ่งนะครับ ดงอู่พึ่งเป็นจุดแรกเนาะ นี่นะครับ ทางลอดของอุบลเรานะครับ ก็เป็นโครงการที่ทางกรมทางหลวงเขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณนี้นะครับนั่นยังบ่ทันไล่ ซ่อมอีกแล้วนะครับต้องมาซ่อมแซมกันอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้คือใต้อุโมงค์นะแล้วก็จริงๆมอไซค์ก็ อ่าใจเขาใจเราแล้วครับเขาคงอยากจะลองใช้เหมือนกันแต่มันก็อันตรายนะถ้าปกติกรุงเทพเนี่ยมอไซค์ไม่ให้ลงนะ บ้านเรานี่แล้วแต่ <laughs> นะครับอ้าวตรงไปนะครับพอเลยลอดอุโมงค์มาได้ก็จะ เข้ามาสู่ ทางด้านของย่านบิ๊กซีใหญ่แล้วก็บขสนะครับ สำหรับบิ๊กซีใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ห้างที่อยู่มานานกับอุบลแล้วนะควบคู่กับอุบลแล้วก็จะอยู่ใกล้บขสคือสถานีขนส่งผู้โดยสารแล้วก็บริการรถทัวร์นครชัยแอร์ด้วยนะครับที่เราเห็นข้างหน้านี้ก็คืออ่าทางที่จะตรงไปนะครับถ้าตอนนี้ยังไม่เห็นโลโก้บิ๊กซีเขาโลโก้ออกแล้วมันล่มตั้งหลายปีแล้วนะรู้สึกว่ายังไม่เอาขึ้นใหม่สักทีนะโลโก้บิ๊กซีจะอยู่ตรงข้ามกับโลโก้แมคโครครับแต่เห็นเป็นโครงเหล็ก อยู่นะครับเขาเขายังไม่มีการมาบูรณะใหม่เลยเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นแมคโคร อุบลนะครับสำหรับคนที่จะมาซื้อของไปขาย ของสดของ อ่าขนมก๊อบแก๊บต่างๆนะครับไปขาย ตามร้านโชห่วยต่างๆต่างจังหวัดก็มาเอาที่นี่นะครับแมคโครอุบลแล้วก็เลยจากแมคโครไปก็ถ้าเราสังเกตเห็นตรงป้าย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับก็จะเป็นบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลนะครับหรือบขส.อุบลนั่นเอง นะ ช่วงนี้ก็ เอ่อเรียกว่า ถนนสวยงามครับทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ตรงไปข้างหน้านี่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเราออกซ้ายนี่ก็จะเข้าบขส สถานีขนส่งอุบลนะครับเห็นไหมครับที่มี รถบัสออกมานี่นะครับรถบัสออกมานี่อันนี้คือรถน่าจะไปมุกดาหารมั้งนี่ไปไหนไปพัทยาไม่ใช่มุกดาหารพัทยานะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับออกออกแยกนี้ไปก็จะไปอำนาจเจริญนะครับตรงไปก็จะไปเส้น สวนวนารมนะครับไปตะการพืชผลไป กองบินได้ด้านหลังนะอันนี้เราลอดอุโมงค์อีกครั้งนะครับสำหรับอุโมงค์นี้จะเป็นตัว U ตัว S นะตัว S เลยนะครับกำลังซ่อมอยู่เหมือนกันนะ ก็ลอดอุโมงค์มาปั๊บก็ จะมี ทาง เลี้ยวแหละครับขึ้นไปโค้งเลยนะตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเป็นทางทางโค้งนะอุโมงค์ตรงนี้เป็นทางโค้ง แล้วก็ขึ้นมานี่ก็จะเจอ ถนนไป ตะการนะครับเรียกว่าบายพาสอุบลฝั่ง น่าจะเป็นฝั่งตะวันออกนะที่เห็นหลังคาเหลืองๆนั่นคือโรงเรียนห้วยเฉียวกงฮักอุบลสาขาสองนะครับแล้วก็ จะเป็นบริเวณร้านเฮียตีนะครับออโต้เทคนะครับเป็นร้านติดเครื่องเสียงของรถซาฟิร่าของเรานะครับแล้วก็เต็นท์รถต่างๆแล้วก็ด้าน ซ้ายมือที่พี่น้องทุกคนจะเห็นนะครับซ้ายมือเป็นปตท.
อ่าแล้วก็โรงแรมกินตงวิวซ้ายมือนะถัดจากปตทไปก็เป็นโรงแรมกินตงวิวที่อบรมสัมมนาใบอนุญาต อ่าผู้ประกอบการ ปั๊มน้ำมันนะครับเนี่ยกินตรงวิวเห็นไหมครับกินตรงวิวป้ายนี้นะแล้วซ้ายเข้าไปเนี่ยเป็นโรงแรม ด้านขวาเป็นสวน พฤกษศาสตร์นะครับสวนพระนารมณ์นะแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นสถานีขนส่ง เออไม่ใช่สถานีขนส่งเป็นสำนักงานขนส่งแห่งที่สองของอุบลนะครับก็คือจะเป็นที่ที่ทำใบขับขี่แหละต่อทะเบียนรถพรบต่างๆสำหรับคนที่อยู่ในอุบลโซนนี้นะครับจะมีสองแห่งนะอีกอีกโซนหนึ่งก็คืออยู่ตรง ทางเข้ากองบินยี่สิบเอ็ดนะสำหรับขนส่งแห่งแรกนะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองก็จะต้องไปต่อพรบต่ออะไรตรงทางเข้าสนามบินนั่นแหละแต่ว่าคนที่อยู่รอบนอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะนิยมมาต่อที่ สำนักงานขนส่งแห่งที่สองจังหวัดอุบลนะ ทีนี้ก็จะเป็นถนนตัดใหม่สวยงามมากเลยนะครับ เรายังไม่ได้เข้าไปดูตอนนี้นะกำลังต้องตรงไปก่อนเดี๋ยวเราจะตรงไปดูแยกโนนหงทองก่อนนะครับข้างหน้านะครับซึ่งก็น่าจะ มีการก่อสร้างอุโมงค์กันนะในอนาคตเห็นเขาบอกโครงการนะแต่สำหรับตอนนี้ โก้การจราจรติดขัดอาจจะต้องขอตัวพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับมีการก่อสร้างถนนอีกแล้วโอ้ย สวัสดีครับ